สวัสดีครับ มาพบกับผมในช่องซ่อมจนพัง หลักๆช่องผมก็จะเกี่ยวกับการซ่อมปรินเตอร์ อาจจะมีบางเคสเป็นคอมพิวเตอร์สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามาดูคลิปหรือแก้ไขอาการต่างๆ ขอให้ดูคลิปให้จบก่อนเพื่อเป็นการแม่นยำไม่ผิดพลาดไม่มีปัญหาที่หลัง สำหรับในเคสที่ทักมาสอบถามทางข้อความหรือแอดมาทางไลน์ผมจะพยายามตอบกลับให้เร็วที่สุด แต่อาจจะมีบางเคสที่ตอบช้า ผมอาจออกนอกสถานที่ไม่มีเน็ต แต่ยังไงผมจะพยายามตอบกลับให้เร็วที่สุด ก่อนที่จะชมคลิปผมต้องขออภัยในการใช้คำที่ไม่ถูกต้องคำที่ไม่ลื่นหู เป็นคำติดปาก หรือประโยคติดปากไปแล้ว เช่นนะครับ ครับผม แต่ยังไงผมจะพยายามแก้ไขให้ดียิ่งขึ้น และส่วนมากถ้าเป็นคลิปเก่าๆบางคลิป เสียงอาจจะไม่ค่อยดังสักเท่าไหร่ ภาพไม่นิ่ง สั่นไปมา เพราะเป็นคลิปที่เพิ่งหัดถ่ายใหม่ ไม่มีไมค์ไม่มีขาตั้งกล้อง ตอนนั้นผมยังไม่ได้ใช้โปรแกรมตัดต่อ และในการถ่ายคลิปของผมนี้ เป็นการถ่ายคลิปเก็บไว้หลายๆคลิปจำนวนมาก เป็นคลิปเก่า ไม่ได้ถ่ายตามหน้างานปกติ และไม่สามารถกลับมาถ่ายซ่อมแซมคลิปให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมได้ เพราะเคสแต่ละเคสมาไม่เหมือนกัน ยี่ห้อไม่เหมือนกัน รุ่นไม่เหมือนกัน สีไม่เหมือนกัน และเครื่องปริ้นเป็นของคนอื่นหรือเป็นของลูกค้า ในบางเคสไม่สามารถตัดคำที่ติดปากออกได้ ถ้าตัดออกไปแล้ว เราจะไม่เข้าใจในการทำ แต่ยังไงผมจะพยายามแก้ไขให้ดียิ่งขึ้น สุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาพูดคุยและรับชมคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยนะครับ หรือจะติดตามทาง YouTube ช่องซ่อมจนพัง Facebook ซ่อมจนพัง เพจ Facebook ซ่อมจนพัง ID Line สุพัฒน์พงษ์ Mono2535 SUPATPONG Mono2535 ถ้ากดแล้วก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ